สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุช Umbrella Center กันอีกแล้วนะคะ หลาย ๆ ท่านค่ะทักเข้ามาในช่วงนี้นะคะว่ามีร่มพับนะคะที่เป็นแบบพกพาสะดวกมาแนะนำบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วก็อยากจะได้แบบที่มี UV อยู่ด้านนอกนะคะ จึงเป็นที่มาค่ะที่นุชได้นำร่มพับรุ่นนี้นะคะ มาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ซึ่งนั่นก็คือนี่เลยค่ะร่มพับ 3 ตอนแบนเมทาลิกคันนี้นี่เองค่ะทุกคนราคาปกตินะคะคันละ 299 บาท แต่ว่าเราไม่ขายค่ะ เราขายคันละ 199 บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆนะคะ กับร่มที่คุณจะได้ไปแล้วก็ประโยชน์ที่คุณจะได้รับนั่นเองค่ะ ค่ะและสำหรับร่มพับ 3 ตอนแบนเมทาลิกรุ่นนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่ามีความเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครตรงที่มี UV อยู่ด้านนอกนะคะ แล้วก็มีความวิบวับแวววาวสวยงามมากๆค่ะ เมื่อโดนแสงแดดนะคะ แล้วก็ขนาดของร่มค่ะทุกคนมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดพอดีนะคะ แล้วก็ทรงค่ะเป็นทรงแบนแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าใช้งานง่ายสะดวกสบายสุดๆนะคะ เวลาพกพาเนี่ยใส่กระเป๋าใบเล็กของคุณได้ง่ายมากๆค่ะ แล้วก็เวลาการใช้งานนะคะ เพียงแค่ดึงออกจากปลอกแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วก็นี่เลยค่ะเหมือนเช่นเคยนะคะ ใช้มือเปิดค่ะ ใช้มือเปิดออกแบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะก็สามารถกางร่มได้แล้วเห็นไหมคะว่าง่ายสะดวกสบายสุดๆค่ะ แล้วความกว้างของตัวร่มนะคะ อย่างที่ตัวนุชกางออกมาเนี่ยก็คือสามารถกันแดดกันฝนให้นุชได้รอบตัวเลยนะคะ แล้วก็ขนาดเนี่ยไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะกำลังพอดีเลยค่ะเหมาะกับการใช้งานมากๆผ้าร่มนะคะก็เป็นผ้าโพลีค่ะ เคลือบ UV นะคะ แต่ว่า UV เนี่ยก็จะเป็น UV ด้านนอกแล้วเป็น UV สีนะคะทุกคนอย่างที่บอกไปว่าเวลาโดนแสงแดดเนี่ยจะมีความวิบวับแวววาวสวยงามแล้วก็เก๋มากๆเลยค่ะ โครงร่มนะคะก็เป็นโครงเหล็กแข็งแรงทนทานนะคะ สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานค่ะ ด้ามจับนะคะก็เป็นด้ามดีไซน์เก๋ค่ะ ทุกคนสามารถถือใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะคะ แล้วเวลาหุบเก็บค่ะทุกคนก็ง่ายมากๆเลย เพียงแค่ปลดปุ่มตัวนี้ลงมานะคะ แล้วก็อย่างที่นุชบอกไปค่ะ จับด้านบนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราก็พับตามรอยจีบค่ะ และสำหรับร่มรุ่นนี้นะคะ ก็มีสีให้เลือกด้วยกันอย่างหลากหลายอีกด้วยค่ะ และเวลาพับเก็บนะคะ เห็นไหมคะทุกคนว่ามันง่ายมากๆค่ะ สะดวกสบายสุดๆนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำร่มพับ 3 ตอนแบนเมทาลิกเก๋ๆแบบนี้ค่ะทุกคน ขอย้ำอีกครั้งนึงนะคะสำหรับรุ่นนี้ราคาปกติ 299 บาทนะคะ แต่ถ้าใครมาซื้อในช่วงนี้ค่ะ รับราคานี้ไปเลย 199 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าราคานี้คุ้มค่ามากๆค่ะกับร่มน่ารักน่ารักที่คุณจะได้ไปใช้งานค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะสั่งซื้อร่มพับ 3 ตอนแบนเมทอลิกเก๋ๆรุ่นนี้นะคะ ไปใช้งานเองหรือว่าใครนะคะที่อยากจะสั่งซื้อไปไว้ใช้สำหรับเป็นของขวัญของชำร่วยในงานโอกาสต่างๆนะคะ ก็สามารถ add Line @umc888 เข้ามาเพื่อขอรับราคาส่งพิเศษกันได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด Like กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนุชแล้วก็ทีมงาน Umbrella Center ของเรากันด้วยนะคะ และในครั้งหน้าค่ะนุชจะมารีวิวร่มรุ่นไหนหรือว่ามาแนะนำรุ่นอะไรให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะนุชต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย